สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการ บันทึกวิดีโอการเล่นหมากฮอสออนไลน์นะครับ พอดีวันนี้ก็มีท่านผู้ติดตามขอเข้ามานะครับ ให้เล่น หมากตัดหน้าเดินหลังนะครับหมากตัดหน้าเรามาทดสอบกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดูซิว่าเราจะได้เล่นตัดหน้าไหมนะครับ เราเป็นฝั่งเดินหลังพอดีเลยนะครับ เดินหลังพอดีเลย ดูซิว่าเราจะได้เล่นตัดหน้าไหมนะครับ อ่าอย่างนี้อย่างนี้มีโอกาสที่จะ ไม่ได้เล่นนะครับอะไรลองลองเดินดูก่อนเนาะเผื่อเขาขึ้น พุ่งขึ้นมานะครับเผื่อเขาพุ่งขึ้นมาตรงกลางกระดาน หมายเลขสิบแปด ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ น่าจะไม่ได้เล่นแล้วแหละโอเคกระดานแรกก็ไม่ได้เล่นนะครับก็ไม่เป็นไร อ่าเขาเดิน เขาเดินไปอีกทางหนึ่งก็ จำเป็นที่จะ เปลี่ยนแนวทางนะครับเขาไม่ยอมขึ้นมาจริง น่าจะได้เล่นเป็นห้าแต้มมากกว่า อ๋อเป็นสามตัวเรียงเลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราเป็นห้าแต้มนะครับ ส่วนเดินก่อนนั้นก็จะเน้นเป็นมาตรฐาน เป็นทรงมาตรฐานนะครับเน้นเป็นทรงมาตรฐาน เดิน ไปค้ำเข้าไปนะครับตัวนี้เราเป็นห้าแต้ม <coughs> คู่แข่งก็กำลัง คิดแต้มอยู่นะครับก็ฟังเสียงดนตรีไปเรื่อยนะครับผมจะไม่เน้นบรรยายเยอะเท่าไหร่แต่จะให้เน้นมีเสียงของแอป เสริมเข้ามานะครับให้เราฟังไป อาจจะมีเสียงที่ เบานิดนึง เวลาพูดเพราะว่ามีเสียงแอปเข้ามาด้วยนะครับ สิบสองไปสิบหกครับบีบเข้าไป เขาน่าจะมายี่สิบเจ็ดไปยี่สิบสี่เพื่อรอยิงสองเรานะครับ ท่านผู้ที่ติดตามใน TikTok ก็ยัง เน้นย้ำเช่นเดิมนะครับให้ติดตามดูชุดเต็มได้ที่ ช่องคัมภีร์หมากฮอสใน YouTube นะครับ เพราะว่าใน TikTok นี่ก็ยังได้แค่สิบนาทีเหมือนเดิมนะครับ คู่แข่งค่อนข้างจะคิดนานนะครับ อาจจะละเอียดนิดหนึ่ง อ่าเราก็ค่อยๆไปนะครับเราก็ไม่ต้องรีบ เราก็ตัดไปก่อนเรากินไปกักแล้วก็ยังไงเราก็ได้กินตัวนี้อยู่ดีนะครับ อ่าเรากินตัวนี้ไปแล้วเพราะว่าตัวนี้ยังไงก็ฟรีครับตัวที่อยู่หมายเลขเจ็ด ยังไงก็ฟรี แต่ว่าเราหมายเลขยี่สิบสามเราไปกักบริเวณสองตัวล่างไว้แล้วนะครับ เราได้เปรียบในการคุมพื้นที่นะครับ ก็กินสองไปสิบเอ็ดซะนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เปรียบ โปรแกรมบันทึกวิดีโอของผมก็มีปัญหาด้วยนะครับโปรแกรมเก่านี้ก็เสียงไม่ออก ก็เลยค้นหาโปรแกรมใหม่มาวันนี้ ก็ต้องขออภัยหาก เสียงไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ตัวเก่าที่เสียงดีนะก็ดัน มีปัญหาน่าจะเป็นเพราะ หมดโปรโมชั่น เราเรามีโอกาสจะร่วมได้ครับลักษณะนี้ เราเล่นสองก็ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดแล้วก็สิบห้า สิบแปด แค่กระดานแรกก็ <laughs> ตีไปเกือบห้านาทีแล้วนะครับ คู่แข่งค่อนข้างจะ คิดนานนิดหนึ่งอ่า อ๋อเขาเขาคงเห็นตัวที่ผมว่านะครับคือกลัวโดนสองนะครับก็เลยตัดตัวนี้แล้วก็แทรก ตัวนี้เราก็เข้าฮอตได้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังเล่นลำบากเขาก็ต้องเส้นอีกทีหนึ่ง อ่าเขาก็ต้องเส้นในลักษณะนี้นะครับกินสลับ อ่าเป็นการต่อสลับนะครับ เข้าฮอตไปก่อนนะครับเขายังเข้าฮอตยากอยู่ เขายังเข้าฮอตยาก เราบังคับเข้าฮอตก็ได้นะเนี่ยเราบังคับเข้าฮอตนะครับ บังคับเข้าฮอตก่อน ถ้าเขาเข้าหมายเลขสองเราจะเอายี่สิบสามไปยี่สิบหกนะครับอ่าถ้าเข้านี่ก็ ก็แพ้เลยนะครับเข้านี่ก็ง่ายๆแพ้เลย ก็กินไปเฉยๆนะครับไม่มีอะไร อ่ะโอเคเขาแพ้ไปนะครับแต่เรายังไม่ได้เล่นตัดหน้านะครับส่วนเดินก่อนนี่ก็เน้นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ เน้นมาตรฐานก็ยังไม่ได้ ทางเราก็ยังไม่ได้เล่นตัดหน้าอะไร อ่าเดินก่อนก็เน้นมาตรฐานก่อน ยังค้นหาการเล่นหัวมังกรอ่าไม่ใช่เด็กเออหัวมังกรใช่ใช่ อยู่หลายแมตช์แล้วนะครับผมยังไม่ได้เล่นเลย ในชุดวิดีโอสอนหมากฮอสสำหรับเด็กผมก็ยัง ทำเรื่อยๆนะครับนี่ก็เป็นการเล่นออนไลน์ พยายามจะเอา ในบทเรียน การสอนหมากฮอสเด็กเพื่อนำมาใช้จริง เพื่อที่จะนำเสนอว่ามันใช้ได้จริงนะครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยได้สบจังหวะการเล่นเท่าไหร่ โอเคนะครับนี่ก็เดินไป อันนี้เขาเรียกสี่พญาเนาะ แต่กลายเป็นกองโจรสี่พญาเลยดักโจรไว้ก่อนนะครับตัวนี้ ถ้าขึ้นมาลักษณะนี้ให้เราปิดนะครับ เพราะเขาแปลรูปเป็นสี่พญาแล้วไม่ใช่โจรปกติ ถ้าเป็นโจรปกติเราจะเดินยี่สิบสี่ไปสิบเก้าแต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ให้เราเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบ เพื่อให้เขาอุด อุดแล้วเขาจะเล่นยากนะครับ อ่าเขาไม่อุดเขาต่อเขาต่อนะครับโทษทีกินแค่นิดหนึ่ง เขาต่อขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับขึ้นไปแล้วก็ให้เขาแทรกเข้ามา เขาไม่แทรกนะครับ ถ้าไม่แทรกเราก็ขึ้นไปตัวนี้นะครับแทรกไปก่อนนะครับเราไม่ต้องเราไม่ต้องเข้าไปมุมนะเพราะว่าเขาเขาจะต่อหางเราได้เขาจะสิบหกมาสิบเก้าถ้าเราไปยี่สิบสี่ไปยี่สิบจังหวะนี้ เราไม่อยากให้เขามาตัดหางตัวหมายเลขยี่สิบสามของเรานะครับ เพราะว่าหมากมันค้ำกันอยู่เดี๋ยวจะเสียกระบวน เขาหลุดออกมาตัวนี้นะครับ เราก็ ค้ำไว้นะครับ ยังค้ำไว้อยู่นะครับยังค้ำ ค้ำเป็นแนวยาวไว้ไม่ให้เขาแทรกได้ คิดนานจนเวลาจะหมดนะครับอ๋อเขายังไม่ขึ้นมา สิบแปดไปสิบห้าไปค้ำไว้ก่อนให้เขาเดินยากๆนะครับ สอดเข้ามากินฟรี แล้วก็เดินไปเข้าฮอตนะครับเขาคงแทรกแน่นอนนะครับ เขาคงจะแทรกตัวนี้แทรกเข้ามาปุ๊บ เราทำอะไรได้บ้าง อ๋อ เขาจะกินมาตกหมายเลขสามสิบเอ็ดแล้วเราก็ไปเข้าหมายเลขหมายเลขสองได้เราจะได้กินสามต่อโอเคเราหนีไปเลยนะครับ เราหนีไปให้เขากินสองฟรีๆเลย แล้วเราก็ไปอ้อมไปเข้าทางนู้นนะครับแล้วเราแล้วเราก็ได้กินสาม เราก็กินสามไปนะครับ เราก็ได้กินสามไป สิบสองมาสิบหกไหม ยอมแพ้ไปนะครับอ่ะโอเคสองกระดานแรก ก็ได้เล่นมาตรฐานอยู่นะครับเล่นมาตรฐาน แต่ก็ยังไม่ได้เล่นตัดหน้านะครับ แต่ก็โชคดีที่ไม่เจอ คู่แข่งไม่เดินนะครับ โชคดีที่ไม่เจอคู่แข่งแบบไม่เดินเฉยๆอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับกระดานคู่ที่สองนะครับ แมตช์ที่สองแมตช์หนึ่งจะมีอยู่สองกระดานเนาะเดินก่อนเดินหลังสลับกัน ครั้งนี้หวังว่าน่าจะได้เล่นตัดหน้านะครับ เพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่าเล่นตัดหน้า พอดีมีคนขอเข้ามานะครับ ขึ้นไปอย่างนี้มีโอกาสครับถ้าอย่างนี้มีโอกาส ผมจะไม่ขึ้นหกมาสิบหรือเจ็ดมาสิบเพื่อโชว์ว่าจะตัดหน้านะครับ ผมจะขึ้นตัว ห้ามาเก้าก่อนเพื่อให้เขา ไม่ออกมาทางสิบเจ็ดคือไม่ไม่ไม่อยากเป็นโจรพูดง่ายๆเพราะว่าเราดักทางโจรไว้ก่อน คนนี้ไม่เดินเลย อุตส่าห์ อุตส่าห์เพิ่งชมไปเมื่อกี้ว่าไม่เจอคนที่ไม่เดิน อ๋อเดินเนาะนึกว่าแต่จะไม่เดินนะครับ โอเคเห็นคิดนานนึกว่าแต่จะหยุดอีก อ๋ออย่างนี้เราได้ถ้าอย่างนี้เราได้ตัดหน้านะครับถ้าอย่างนี้เราได้ตัด เราได้ตัดนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็เดินเข้ามา เราก็สี่ไปแปดตามบทแต่ว่า คนนี้เดินทรงแปลกๆนะครับ ทรงแปลกๆ เราขอเป็นก้ามปูแล้วกันนะครับ ก้ามปู อ่าตัวนี้ออกเราออกทรงตัวนี้เลย ถ้าเข้ามาทรงห้าแต้มเราจะเป็นตัวนี้นะครับ แปดไปสิบเอ็ด อ่าเขาส่งมาทรงนี้ปุ๊บ เราก็ แป๊บหนึ่งนะครับ จะไปตัด ไปตัดสิบเจ็ดดีไหมหรือว่าจะแทรกสิบไปสิบสี่ ไปตัดดีกว่านะครับไปตัดหมายเลขสิบเจ็ด อ่าเขาก็ต้องแทรกมาก่อนเราก็สิบสามไปสิบเจ็ดเพื่อไปกดสองหมากนั้นไว้นะครับเนี่ยกดสองหมากหมายเลขสามสิบเอ็ด และสามสิบให้เขาเดินยากๆนะครับ อ่าเขาก็ต้องเข้ามาลำเลียงมาทางนี้ ทีนี้ก็พาตัวหมายเลขยี่สิบสองไปเข้าฮอต เขาก็จะอ้อมมาทางนี้แล้วก็ เราต่อก่อนดีกว่าไม่อยากให้ตัวนี้มากดดันเรานะครับเราต่อ ตัดกำลังไปเลย ให้ตัวหมายเลขยี่สิบ ช้านะครับ ทีนี้เขาแทรกไม่ได้ถ้าเข้ามาสิบหกเราก็ต่อเข้าฮอตนะครับอันนี้เราเล่นง่ายๆ แทนนี้เราก็ได้เปรียบนะครับ อ่าอันนี้ตัดหน้าเราชนะนะครับโอเคตัดหน้าเราชนะแล้ว ตัดหน้าเราชนะไปนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาเน้นมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เจอห้าแต้ม เขาเล่นห้าแต้ม เราก็เดิน ทรงนี้แหละให้เขาแทรกดูซิว่าเขาจะแทรกไหมไม่แทรกนะครับ ก็ยังไม่แทรกอยู่ดี สงสัย คนเลิกเล่น สามตัวเรียงแล้วนะครับ อ้าวเป็นโจรซะงั้นนะครับ เป็นโจรห้าแต้มซะงั้น อ่าทีนี้ก็เข้าตำราเนาะเข้าตำราก็จะได้เป็น ถ้าสองมาหกนี่ก็เข้าตำราเลยโอ้พอดีเลยผมสามสิบไปยี่สิบห้า นี่เข้าตำราเลยนะครับเนี่ย โดนเลยนะครับ เข้าเข้ามาแล้วโดนทันทีเลย สองเลยนะครับไม่รีรอ นี่แหละที่เหตุที่ว่าผมไม่เดินสามเอ็ดไปยี่สิบหกผมชอบเดินสามสิบไปยี่สิบห้าก็เพราะตรงนี้แหละ เพราะคนที่เดินโจรส่วนใหญ่จะติดนิสัยชอบเดินจังหวะนี้ แล้วก็รีบขึ้นมาตามกระบวนการนะครับ มักจะโดนตัวนี้อยู่ดี เขาชอบเดินเพราะเขาจำรูปได้นะเขาก็เดิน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 บางทีลืมมองไง ลืมมองลืมมองคู่แข่งว่าเดินยังไงนะครับ ไปแอบเข้าฮอตดีกว่านะครับสิบเจ็ด สิบสาม ให้เขา ขึ้นหมายเลขสิบ สิบสี่นะครับเพื่อให้เขาเสียเวลาทับหน้าเราลงไปก่อน ให้เขาเสียเวลาทับหน้า เขาเดินทับหลัง เราก็ก้าวไปหกเส้นสั้นแล้วก็เข้าอุดรูข้างหลังนะครับห้าไปหนึ่ง เพื่อให้สิบกับสิบห้าเดินไม่ได้นะครับให้สิบ สิบห้าเดินไม่ได้เราก็ต่อไปซะนะครับรอยิงสอง โอ้ก็ให้เรายิงสามนะครับ เหมือนเขารู้อยู่แล้ว อ่าโอเคนะครับตัวนี้ก็ชนะไป เขาพลาดตรงห้ามาเก้านะครับตัวโจรหลังเขาคือเขารีบเกินไปนะครับเขาเลยโดนสองแต้มนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูนาฬิกาที่บันทึกวิดีโอนะครับกี่นาทีแล้วสิบห้านาทีนะครับนี่เป็นโปรแกรมใหม่นะครับที่เพิ่งโหลดเข้ามา มันก็จะโชว์ลูกน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมเห็นก็ไม่ต้องตกใจว่าคืออะไรนะครับ โอเค อ่ะอีกสักครู่หนึ่งเนาะเพราะมัน น่าจะพอดียี่สิบนาทีผมไม่อยากให้มันยาวเกินนี้นะครับ เอาเราเดินก่อนนะครับ อ่า โอ้เขาจะตัดหน้าอ่ะทีนี้เราเราให้เขาตัดเลยนะครับเราซิว่าเขาจะตัดไหม อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าโชว์ โชว์ว่าจะตัดหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นนักแข่งระดับเขาเล่นเดิมพันแล้วเขาจะไม่ให้ตัดนะครับเขาจะเดินเลี่ยงเป็นย่อสั้นเป็นโจรอะไรก็ว่าไปเลยคือ คือคุณโชว์เลยว่าคุณจะตัดหน้านะเขามักจะไม่ให้ตัดนะครับ เขามักจะไม่ให้ตัด เพราะว่ามันเสียกระบวนหมากเขาเนาะ หมากตัดหน้าเป็นอะไรที่ทำให้คู่แข่ง เสียรูปหมากนะครับนี่คือ คนที่เล่นฝั่งเดินก่อนก็ไม่อยากโดนตัดหน้า นะครับแต่นี่เราตั้งใจให้ตัดเราก็เลยโดนเดินขึ้นไปนะครับ เขาจะ เข้าใจให้ตัด เราก็เลยเดินขึ้นไป ตอนนี้ตั้งไหนดี เนาะเป็นทรงนี้ก็ได้เนาะ เขาก็ออกมาทรงนี้เราก็ไปทรงนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ แพ้ก็ตั้งใหม่ อ่าเขาบีบเข้ามาเราก็ ตัดก่อนทางนี้ครับเขาจะกินตัวไหนดี ถ้ากินตัว สิบสี่มายี่สิบสาม อ่าถ้าเขากินตัวนี้มา เราก็กินสิบหกนะครับเราอย่าไปกินยี่สิบเจ็ดนะเรากินสิบหก อ่าเพื่อให้เขากินทางโน้นนะครับ อ่าเราก็กินไปแทนที่ เหมือนค้ำกันไว้แทนที่นะครับเราไม่ได้เสียเปรียบ แถมเขาเดินยากด้วย เราก็เตรียมตัดนะครับเขาเตรียมตัด สิบห้ามาสิบเก้าไหมอ่าสิบห้ามาสิบเก้า แล้วก็สามสิบไปยี่สิบห้าเตรียมยิงสองนะครับบังคับยิงสองครับหนีไม่ออกด้วย สิบแปดไปสิบสี่หนีไม่ออก ถ้าคุณอยากไม่อยากเสียสองคุณก็ต้องเส้นให้เสียหนึ่ง เก้ามาสิบสี่ แต่ถ้าคุณเดินสิบเก้ามายี่สิบสามผมก็ยิงอ่าคุณต้องเส้นออกตัวหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียสอง แค่นี้คุณก็เสียเปรียบแล้วนะครับ คุณก็เสียเปรียบแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เขาเดินลงมามันมีล่มได้ไหมไม่ได้นะครับไม่เป็นไรไม่ล่มก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเขาก็ต้องเข้ากินเนาะเข้ามาเลขสามสิบเราก็ยิงสองได้แล้วก็เดินเบี้ยรอ รอจังหวะหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยไปเดินไปสิบสี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ โอเคแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ อันนี้ก็จัง หลังจากนี้ก็เดินเรียบๆเคียงๆโอเค น่าจะพอนี่ได้นะครับ มีตัดหน้าให้ดูอยู่ ทีนี้เราก็ดู กระดานนี้สิว่าเราจะตัดหน้าได้อีกไหม เราไม่บ่งบอกว่าเราจะตัดหน้านะครับเราเดินอย่างนี้อ่า นี่คือ เป็นการให้ความมั่นใจคู่แข่ง เดินพุ่งขึ้นมาอีกจังหวะหนึ่ง เพื่อที่จะเข้าทางตัดหน้าเรานะครับ เราได้ตัดหน้าสองเกมอ่า อย่างน้อยอย่างน้อยก็เล่นได้เล่นหมากที่ต้องการเล่นวันนี้นะครับ อ่า เขาเจอเขาตัดข้างด้วยนะครับคือเขาตัดข้างด้วยตัวนี้ ขึ้นไปนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาตอบตัดไปเลยครับให้มัน ชิงดำกันไปเลยเออ เขาแทรกกิน เจ็ดมาสิบเอ็ดเกมนี้ยังไม่รู้นะครับ ว่าจะออกยังไงเพราะว่ามันต่อกัน เสียแผนหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ ค่อยๆเข้าไปแทรก เดินท้ายสูงขึ้นไว้นะครับ เจ็ดมาสิบเข้ายึด center พอเขาทำท่าจะมาตัดเราก็ ฉีกออกไปไม่ให้เขาตัดนะครับเขาจะ เขาจะมาบีบกิน เราก็ลงไปยึดสองตัวนี้ไว้กินถ้าเขากินเราก็กินด้วย หรืออุดก็ได้ ถ้าเขาสิบเจ็ดมาสิบสามผมอาจจะหนึ่งมาหกหรือว่า สิบไปสิบห้าก็ได้ อ่าเจ็ดมาสิบสามผมหนึ่งมาหกดีกว่าอุดไปดีกว่าอย่างน้อยๆทำให้สองตัวล่างนะต้องขยับแล้ว ผมก็เข้าฮอตได้ก็จบนะครับ อพอเขาขยับผมก็ไปเข้าฮอตนะครับ อพอเข้านี่มาปุ๊บผมก็เข้ากินเฉยๆเขาก็น่าจะเดินเลาะๆมาเดินมานี่ แล้วก็มาเข้ากินเราเนาะ พอเดินมานี่ปุ๊บเราก็หลบตัวนี้แล้วเราก็ปล่อยให้เข้าไป เตรียม ไปดักทางตัวนู้นนะครับ โอเค อ่ะโอเคนะครับได้เห็นตัดหน้าสองกระดานแล้วก็ได้เห็นมาตรฐานเล่น เจอกองโจร เจ้าเก่าพอดีนะครับกองโจรเจ้าเก่าอ่ะยี่สิบสองนาที กำลังพอดีนะครับไม่นานมาก โอเคนะครับขอสิ้นสุดวิดีโอชุดนี้เพียงแค่นี้ ในการทดสอบตัดหน้าโอเคครับ